ขับรถ
เช้าเลยเหรอเนี่ย
ขยันก็ได้
เอ๊ะเสียงใครมาอยู่ที่หลัง บ้านเราเนี่ยไปดูก่อน เดี๋ยวไปดูก่อน
โอ้จะสบายจะจะว่าจะปาจังเยอะจัน
เอ้านี่
ไม่ได้
แฮร์รี่เธอมาทำอะไรอยู่นี่เหรอ
อาจารย์ขับรถไง
นี่เธอมาขับรถอะไรอยู่หลังบ้านฉันเนี่ยฉันตื่นเลยเนี่ยโอ้ นี่วันนี้เราไปกินข้าวนอกบ้านกันไหมแฮร์รี่ ไปไหม
ก็ดีนะ
ไปกันเถอะ
เคียวมี่
เดี๋ยวฉันไปเตรียมรถก่อนนะ
โอเค เลิกครับไป
เอ๊ะคันไหนดีนะ เฮลิคอปเตอร์ไม่เอา งั้นไปเอารถสุดโปรดของเราดีกว่าอยู่ทางนู้นนี่ทางนู้นไงไปดีกว่า นี่ไงรถสุดโปรดของฉันหรือว่าจะเอาคันนี้ดีนะ รถอันนี้สำหรับไปเที่ยวนี่ งั้นเอาคันนู้นก็ได้ เข้ารถก่อน ไปดีกว่า จืนรถจืนบุญ บุญ
เด็กน้อยบ่ตัดผม เด็กน้อยบ่
บุญถึงแล้วจอดรถก่อน
ฉันดีอยู่ไหนเนี่ย ไหน
ออกจากรถก่อน ว้าวนี่ไงร้านแบ็กแมน สวัสดีแบ็กแมน สวัสดี ทำอะไรเนี่ย
ว่าไง สวัสดี วันนี้เธอจะสั่งอะไรเหรอ
ฉันขอ สลัดผักแล้วก็สปาเกตตี้ได้ไหม ได้สิเดี๋ยวฉันทำให้แป๊บนึงนะ โอเคโอเค
นี่ไงเสร็จแล้วครับสลัดผักกับสปาเกตตี้
ครับจะขอบใจมากเลยนะ ฉันยกไปทีละอย่างก่อนดีกว่างั้นเอาสลัดผักไปก่อน
ชินดี้
โอเคได้แล้ว โอเคเสร็จแล้วเก็บเสร็จแล้วงานไปเอาสปาเกตตี้แป๊บ
ชินยู
โอเค งั้นรอเชลลี่ก่อน จึ๊บนั่งรอก่อน
จุมันเรีย ชิน
สวัสดี
อันเนี้ยชินดี้
เอ้าสวัสดีซิลลี่เธอมาทำอะไร
อ้าวลืมไปงั้นเรามากินเลยไหม
กินดิ
โอเคโอเคงั้นฉันขอสลัดผักก็แล้วกันงั้นเธอเอาสปาเกตตี้เอาก็ได้นะ
โอเค
เดี๋ยวมาเธอสลับทางกัน ฉันขออยู่ทางนี้นะ
โอเค
อ้าว ฉันลมอ่ะแบบนั้นนะ โอเคเธอมาทางนี้เลย
โอเค
โอเค
เอาไอ้นี่นะ
เป็นไงบ้างล่ะ เธอสอบได้ที่เท่าไหร่เหรอ โอ๊ยโทษทีเลยคือฉันละเมอ เธอตั้งยากจังเลย เป็นยังไงบ้างล่ะ เธอสอบได้เอา อ่ะ นี่อ้า โทษทีฉันแต่งโต๊ะน่ะ เออไม่เป็นไรฉันสบายดี จะไม่เป็นไรสบายดีอะ เป็นยังไงบ้างเหรอ เธอสอบได้ที่ไหร่อ่ะ
เธอ18ไง
ว้าว เธอสอบได้ที่18เลยเหรอ ที่โหลของเพื่อนเลยเหรอเนี่ย โอ้โห
จริง จริงครับ
งั้นเรามากินกันเลย โอเค
โอเคนะ โอ้ยอย่าจัง
อร่อยดีนะเนี่ย ร้านเธอซื้อร้านอะไรเหรอ
ไม่ใช่อะไรเหรอ
ร้านเบคแมนนะโอเคเดี๋ยวฉันกินแป๊บนึง
งำงำ
อร่อยจังเลยงั้น
โอ้ ย
นี่เธอลุกขึ้นสิ
โอ้ขอโทษ
งั้นเรากลับบ้านกันเลยไหม
โอเคกลับบ้าน
กลับบ้านก่อนนะ